สวัสดีครับ สวัสดีสหายนักลงทุนสปอยก่อนเตะทุกท่านเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยนะครับโปรแกรมการแข่งขันนี้ก็ถือว่ายังคงเยอะแยะพอสมควรเลยนะครับ ซึ่งวันนี้จอห์นก็เลือกคัดมาวิเคราะห์เนี่ยสี่คู่ด้วยกันนะครับ ซึ่งก็จะเน้นไปทางด้านของ อ่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วก็รวมไปถึงแชมเปี้ยนชิพนะฮะแล้วก็มีฟุตบอลเช้าหนึ่งคู่นะครับในวันนี้นะครับ ก็สำหรับใครเนี่ยที่อยากจะสอบถามคู่ไหนเพิ่มเติมนะครับ ผมสามารถแอดไลน์หรือว่าเพิ่มเพื่อนจอนกันแล้วก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับหรือว่าอยากจะเข้ามาเป็นสมาชิกในครอบครัวเดียวกันนะครับนะกลุ่มสดชื่นของเรานะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลย เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนะแนวทางกันในกลุ่มได้นะครับนะก็ถ้าใครสนใจนะครับก็เข้ากลุ่มฟรีนะฮะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับยังไงก็เรียนเชิญทุกท่านเลยนะถ้าใครสนใจนะสามารถแอดไลน์นะครับที่ เอ็น โอ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับผมนะขอเข้ากลุ่มฟรีได้เลยนะครับนะใครสนใจอยากจะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับซึ่งผลงานที่ผ่านมาของจอเนี่ยเมื่อวานนะที่วิเคราะห์ไปเนี่ยก็เรียกได้ว่าก็ถูกไปสองคู่นะแล้วก็ผิดไปสองคู่นะฮะซึ่งคู่ที่พลาดป่านี่ก็น่าจะเป็นทางด้านของแมนยูนะที่แพ้สเปอร์ไป สองศูนย์ นะครับส่วน ทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยนะครับก็เบียดชนะนิวคาสเซิลได้ตามคาดนะครับ หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็จบสกอร์ต่ำนะก็กินเต็มไปทั้งหน้าบอลแล้วก็สกอร์ต่ำคู่นี้นะฮะส่วนทางด้านของเจนัวนะโอ้โหเรียกได้ว่าก็ เรียกว่าต้านทานความแรงของเบนอ่าฟิออเรนติน่าไม่ไหวจริงๆนะฮะก็แพ้ไปที่สี่ต่อหนึ่งนะครับผมก็น่าเสียดายไปนะครับส่วนคู่สุดท้ายครับตัวเน้นห้าดาวอย่างโปตาโฟโก้เมื่อวานก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะฮะก็ให้ลองโปตาโฟโก้ไปที่ครึ่งลูกนะก็จบ ศูนย์ศูนย์ ก็กินเต็มทั้งหน้าบอลแล้วก็สกอร์ต่ำไปนะครับก็สดชื่นไปแล้วก็รวมไปถึงตัวเน้นในกลุ่มเมื่อวานนะครับก็เรียกว่าแตกเป็นวันที่เก้าแล้วนะครับโดยเฉพาะคู่ อ่าโปตาโฟโก้เนี่ยก็เป็นอย่างที่บอกครับเป็นตัวทำเงินจริงๆนะครับอันนี้ก็เป็น บรรยากาศในกลุ่ม วี หก ของเรานะฮะก็เรียกได้ว่าโอ้โหนะครับในกลุ่มเราก็มีการ เล่นบอลสดนี่กันตั้งแต่เช้าเลยนะฮะนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับคร่าวๆนะใครสนใจอยากจะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันก็ทักหาจอมาได้เลยนะครับนะก็นี่ก็เป็นแนวทางของพี่พลเมื่อคืนครับนะฮะก็ ซึ่งโครงการแตกไปสำหรับพี่พล นะครับนะแล้วก็รวมไปถึงของพี่โมนะฮะ นะ นี่ของพี่ต้านะก็เมื่อวานเรียกได้ว่าคนอื่นๆเนี่ยนะครับชุดโครงการแตกกันแทบทุกคนเลยนะครับยกเว้นจอนคนเดียวนะครับน่าเสียดายนะครับเมสซี่นะครับไม่ไม่สามารถพาไปถึงฝันได้นะขาดแค่เม็ดเดียวเท่านั้นเองนะก็จะยกกันไปนะครับแต่ตัวนี้เรายังทำงานเหมือนเดิมครับเป็นวันที่เก้าแล้วนะฮะสำหรับตัวนี้ของจอนะครับเป็นวันที่เก้าแล้วนะที่ติดแตกติดต่อกันนะครับก็ใครอยากจะเข้ามาตามตัวเน้นนะฮะก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะ อันนี้ก็เป็นของบางอ้นนะครับบางอ้นก็โครงการแตกเหมือนกันนะโดนหารไปตัวหนึ่ง นะครับแล้วก็รวมไปถึงของพี่พัชระนี่โอ้โหเรียกได้ว่าโครงการห้าพี่พัชระนี่แตกเน้นๆเลยทีเดียวนะครับนะก็ใครสนใจเนี่ยอยากจะเข้ามาตามที่โครงการสวยๆในกลุ่มเนี่ยเข้ามาตามได้นะฮะนะแล้วก็เมื่อวานยังดีที่ได้บอลสดมานะฮะ นะก็สดชื่นไปครับสำหรับเมื่อวานนะฮะรวมไปถึง แต่น่าเสียดายสเต็ปนะฮะตายตัวเดียวนะฮะก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยววันนี้ค่อยว่ากันใหม่นะครับก็ใครสนใจเนี่ยสามารถทักเข้ามาได้นะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับกลุ่มสดชื่นของเราก็ยังยินดีต้อนรับ สมาชิกทุกท่านนะครับตอนนี้ก็อยู่ไปถึงกลุ่ม วี สิบห้า แล้วนะก็ไม่เสียเวลาครับวันนี้นะครับเราไปดูกันที่ตัวแรกเป็นศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับเวลา หกโมงเย็นนะครับ สิบแปดนาฬิกานะครับนอริชซิตี้ครับวันนี้เจอกับทางด้านของมินวอลนะครับในศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะฮะนอริชเนี่ยก็เป็นทีมหนึ่งที่ตกชั้นลงไปเล่นแชมเปี้ยนชิพนะครับก็ยังยังไม่สามารถกลับขึ้นมาพรีเมียร์ลีกได้เลยนะครับนะวันนี้นอริชเล่นในบ้านเป็นนัดที่สามนะครับก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับนอริชก็เอาชนะทางด้านของควีนพาร์คเรนเจอร์มาได้นะครับในศึกคาราบาวคัพเนี่ยก็เบียดชนะไปได้หนึ่งต่อศูนย์ นะครับส่วนผลงานในลีกที่ผ่านมานะครับนัดแรกเนี่ยก็ชนะฮัลซิตี้ไป สองหนึ่ง นะครับแล้วก็นัดที่สองเนี่ยก็เสมอกับเซาท์แฮมป์ตันนะฮะที่ตก ชั้นลงไปเล่นแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลที่แล้วนะครับก็เสมอกันไปสี่ต่อสี่แบบสุดมันเลยนะ ก็ ถ้าเอามาเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยนะฮะจอก็ยังคงมองว่าทางด้านของนอริชเนี่ยนะครับค่อนข้างแข็งแกร่งกว่า นะครับ รวมไปถึงแนวรุกนะครับที่จอมองว่านอริชเนี่ยอาจจะมี ความ ดุดันนะครับที่มีมากกว่าทางด้านของบินวอลนะครับอยู่พอสมควรเพราะว่า ถ้าเปรียบเทียบจากสถิติการเจอกันเนี่ยฤดูกาลที่แล้วคู่นี้เจอกันมาเนี่ยนะครับก็ยังเป็นทางด้านของนอริชนะครับที่เอาชนะไปได้ทั้งไปทั้งกลับเลยนะฮะด้วยสกอร์ สองศูนย์ นะครับในบ้านนะฮะแล้วก็ล่าสุดไปเยือนมินวอลก็ชนะไป สามสอง นะครับนะก็มองว่าวันนี้นอริชโอกาสที่จะเบียดชนะเนี่ยก็มีความเป็นไปได้สูงครับ นะฮะส่วนในเรื่องของเรทราคาที่เขาเปิดมาให้คู่นี้เนี่ย นะครับต้องบอกว่าเขาให้ทางด้านของนอริชนะตอนแรกเปิดมาที่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับแล้วแล้วก็ขยับขึ้นไปเนี่ย นะฮะไปที่ ศูนย์จุดห้า นะครับส่วนพูคู่นี้ก็ยังมีแนวโน้มมีโอกาสที่อาจจะเป็นทางด้านของอ่าหน้าบอลต่อนะครับผมที่อาจจะกินเดิมพันในวันนี้ก็ยังมีความเป็นไปได้อยู่ นะครับซึ่งสูงต่ำคู่นี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเปิดมาที่ สองจุดห้า นะก็มองว่าโอกาสที่คู่นี้เนี่ยจะมีประตูรวมกันเนี่ยนะครับก็มีโอกาสแนวโน้มเนี่ยอาจจะมีถึงสามประตูก็ยังมีความเป็นไปได้อยู่ นะครับเพราะว่าถ้าเราไปดูย้อนไปดูสถิติของของนอริชกับ มินวอลที่เจอกันล่าสุดเนี่ยนะครับก็จบกันไป สองสาม นะก็ยังมีความเป็นไปได้นะที่มินวอลเนี่ยอาจจะมีประตูอย่างน้อยหนึ่งประตู นะครับแต่ถ้าเราไปดูผลงานที่ผ่านมาของมินวอลต้องบอกว่า มินวอลตลอดสิบเกมที่ผ่านมาเนี่ย นะครับมินวอลก็ยิงไปสิบหกเสียไปสิบเจ็ดนะครับส่วนนอริชเนี่ยยิงไปยี่สิบเสียไปแปดเฉลี่ยสองประตูก็ฉะนั้นแล้วคู่นี้ถ้าจอนมองว่าถ้าให้เราเลือกเชียร์นะ นะครับจอนขอเลือกหน้าบอลอย่างนอริชดีกว่าครับนะฮะ นะครับจอนว่าวันนี้นอริชน่าจะเบียดชนะได้นะครับเพื่อที่จะกลับขึ้นไปเล่นพรีเมียร์ลีกเหมือนเดิมนะครับ นะเพราะว่าตอนนี้นอริชเองก็ถือว่า กำลังมีความมั่นใจเลยนะข้อสถิติผลงานที่ผ่านมาตั้งแต่ช่วง pre-season นอริชยังไม่แพ้เลยนะครับแล้วก็ค่อนข้างกินเดิมพันด้วย นะครับส่วนทางด้านของมินวอลก็ยังเอาแน่นอนไม่ได้นะครับเมื่อมาเยือนแล้วจะมองว่าความได้เปรียบของนอริชนะครับที่เล่นในบ้าน นะครับบวกกับแรงจูงใจต่างๆนะครับจะมองว่านอริชวันนี้มีมีเปอร์เซ็นต์สูงนะที่จะกินเดิมพันได้นะครับสำหรับหน้าบอลฉะนั้นแล้วคู่นี้คู่แรกขอเชียร์ไปทางด้านของนอริชน่าจะเบียดชนะได้ นะครับส่วนสกอร์สูงต่ำคู่นี้นะครับตอนต้องบอกว่า มันยัง ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับแต่ก็มีโอกาสมีแนวโน้มที่อาจจะมีสกอร์สูงเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ต้องไปลุ้นทางฝั่งของวินวอลนะฮะว่าจะสามารถเจาะแนวรับของนอริชได้หรือเปล่านะครับส่วนตัวที่สองนะครับก็ยังอยู่กันที่ เกาะอังกฤษนะครับเราไปดูกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับวันนี้นะครับเวลาสองทุ่มนะครับวันนี้ก็จะคัดมาเฉพาะอังกฤษลีกอังกฤษทั้งนั้นนะครับนะส่วนใครอยากได้ อ่าลาลิก้าบุนเดสนะหรือว่ากันโชเนี่ยนะครับสามารถสอบถามได้นะครับหรือว่าลีกเอิงนะครับวันนี้ก็มีหลายคู่ใหญ่นะครับผมที่ ทำการแข่งขันนะครับยังไงก็ถ้าสนใจนะครับสามารถเข้ามาตามในกลุ่มได้นะฮะมาสอบถามในกลุ่มได้นะหรือว่าจะทักไลน์มาก็ได้ นะครับ อ่ะเราไปดูตัวที่สองครับวันนี้แอสตันวิลล่านะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตัน นะครับซึ่งคู่นี้เนี่ยต้องบอกว่าถ้าเราไปดูผลงานหรือว่าจากสถิติการเจอกันเนี่ยนะครับวันนี้เล่นในบ้านแอสตันวิลล่าเนี่ยต้องบอกว่าแอสตันวิลล่าเนี่ยค่อนข้างได้เปรียบ นะครับเพราะว่าสถิติในบ้านของแอสตันวิลล่าค่อนข้างแข็งแกร่งเลยทีเดียว นะครับจากการเจอกันห้าเกมหลังสุดเนี่ยแอสตันก็ยังไม่แพ้เลยซึ่งคู่นี้เนี่ยต้องบอกว่าวิลล่านะครับผลงานที่ผ่านมานะครับ ก็แพ้มาด้วยกันทั้งคู่ นะครับสำหรับ นัดแรกนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับวิลล่าก็แพ้นิวคาสเซิลมานะครับผมด้วยสกอร์ห้าต่อหนึ่งถือว่ายับเยินเลยทีเดียวนะฮะไปเยือนนิวคาสเซิล ส่วนเอเวอร์ตันนะครับอันนี้ค่อนข้างหนักหน่อยนะฮะแพ้ในบ้านตัวเองแพ้ให้กับฟูแล่มนะครับ หนึ่งศูนย์ นะครับส่วนผลงานในช่วง pre-season ที่ผ่านมาของทั้งสองทีมก็ต้องบอกว่ายังคงรักษามาตรฐานได้ดีนะฮะก็ แอสตันวิลล่าเองก็ยังไม่แพ้เลยนะครับส่วนทางด้านของเอเวอร์ตันนะครับผลงานที่ผ่านมานะครับผมตลอดสิบนัดที่ผ่านมานะรวมไปถึงช่วง pre-season นะครับเอเวอร์ตันก็ทำได้ดีครับนะฮะก็ช่วง pre-season เอเวอร์ตันเองก็ไม่เคยแพ้เลยนะฮะก็มีหลุดเสมอเกมเดียวนะเสมอกับโบลตันวันเดอร์เลอร์นะฮะด้วยสกอร์ ศูนย์ศูนย์ นะครับ ถือว่าค่อนข้างสูสีครับทั้งคู่นะครับส่วนสิบนัดหลังสุดเนี่ยนะครับทางด้านของวิลล่าเนี่ยยิงไปยี่สิบประตูนะฮะรวมกันนะฮะแล้วก็เสียไปสิบหก นะครับส่วนเอเวอร์ตันเนี่ยก็ยิงไปสิบสองเสียไปเจ็ดซึ่งก็สูสีครับเปอร์เซ็นต์การมีสกอร์เนี่ยนะฮะต้องบอกว่าทางด้านของแอสตันวิลล่าก็เฉลี่ยแล้วสองประตู นะครับวันนี้เล่นในบ้านด้วยจอมว่าก็มีโอกาสที่วิลล่าอาจจะมีอย่างน้อยสองประตู นะครับในบ้านของตัวเองนะส่วนความพร้อมวันนี้นะครับแน่นอนว่าวิลล่าเนี่ยยังคงมีตัวเจ็บหน้าเดิมๆนะครับก็อาจจะยังคงใช้ชุดหลักชุดเดิมนะผมจากเกมที่แล้วที่ไปเยือนนิวคาสเซิล นะครับนะก็นำทัพมาโดยทางด้านของเดียบี้นะครับแล้วก็วัสกิน นะครับส่วนตรงกลางก็ยังคงเป็นดักลาสลุย นะครับจับคู่กับทางด้านของคามาร่านะครับนะส่วนทางด้านของเอเวอร์ตันเนี่ยนะครับผมก็น่าจะยังคงใช้ชุดเดิมครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะตัวเจ็บก็ยังคงเป็นหน้าเดิมๆนะครับสำหรับคู่นี้นะครับก็มองว่า ความได้เปรียบนะครับจอห์นยังคงมองทางด้านของแอสตันวิลล่านะที่ มีโอกาสมีแนวโน้มที่อาจจะเบียด ชนะได้ในบ้านของวันในบ้านของตัวเองวันนี้ นะครับบวกกับเสียงเชียร์สภาพแวดล้อมต่างๆค่อนข้างนะครับสำหรับวิลล่าในบ้านจอห์นมองว่ามีโอกาสอย่างน้อยสองประตูมีแน่นอน นะครับส่วนสกอร์สูงต่ำคู่นี้นะเปิดมาที่ สองจุดห้า นะครับก็ ก็ยังมีแนวโน้มครับที่อาจจะมีไม่ถึงสามประตูเกิดขึ้นนะครับเพราะว่า ฝั่งสูงเนี่ยนะครับเขาเลือกจ่ายให้ราคาไอให้น้ำเนี่ยถือว่าค่อนข้างเยอะพอสมควร นะครับสำหรับโอเวอร์คู่นี้ นะครับ นะก็ยัง ห้าสิบห้าสิบ ครับโอเวอร์ในคู่นี้ยังไม่แนะนำนะครับยังไม่แนะนำแต่ก็มีโอกาสที่วันนี้วิลล่าอาจจะเสียประตูก็เป็นความเป็นไปได้นะครับส่วนพู เสมอคู่นี้นะครับอยู่ที่ สามจุดแปด ถือว่าเป็น เรทที่ค่อนข้างสูงนะครับฉะนั้นแล้วคู่นี้เขามองว่าน่าจะมีโอกาส นะครับมีผู้ชนะกันใน เก้าสิบ นาทีอย่างแน่นอน นะครับไม่มีผลเสมอแน่นอนฉะนั้นแล้วถ้าโอกาสมีผู้ชนะเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ที่คู่นี้อาจจะมีสกอร์สูงเกิดขึ้นนะครับ สองจุดห้า นะครับก็ขอแนะนำไปที่ สกอร์สูงแล้วกันนะครับ นะครับมีโอกาสที่อาจจะมีประตูรวมกันถึงสามประตูนะครับส่วนหน้าบอลนะครับก็ยังคงชอบเจ้าบ้านแอสตันวิลล่านะครับขอแนะนำไปที่แอสตันวิลล่าที่ ศูนย์จุดเจ็ด แล้วกันฮะหนึ่งประตูน่าจะมีให้ได้เห็นอย่างแน่นอนนะครับก็ไปลุ้นกินเต็มประตูที่สองนะครับสำหรับแอสตันวิลล่าจอนเชื่อว่าในบ้านไม่น่าจะทำให้ผิดหวังขอแนะนำไปที่แอสตันวิลล่าแล้วกันนะครับนะก็ถ้าใครชอบเหมือนกันก็ลองพิจารณาดู นะครับหรือว่าใครชอบสกอร์สูงนะครับก็ลองพิจารณาดู นะครับแล้วก็คู่นี้มีโอกาสที่อาจจะมีประตูครึ่งแรกเกิดขึ้นได้ด้วยนะ นะครับมีโอกาสที่จะมีประตูครึ่งแรกเกิดขึ้นนะฮะแนะนำว่าคู่นี้ มีโอกาสที่อาจจะไปเล่นบอลสดได้นะครับแต่ว่าก็ต้องดูก่อนอีกทีหนึ่งนะครับ นะเพราะว่าวิลล่าเนี่ยเล่นในบ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนะฮะแล้วก็ค่อนข้างที่จะมี ประตูนะครับในช่วงครึ่งแรกเนี่ย บ่อยนะครับนะฮะบ่อยเลยนะฮะฤดูกาลที่แล้วนะครับก็น่าสนใจครับสำหรับคู่นี้ฮะสำหรับสูงแรก นะครับก็ลองไปดูกันได้นะครับส่วนตัวที่สามครับนะเราไปดูกันที่คู่เวสต์แฮมนะฮะเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับวันนี้เปิดบ้านเจอกับทางด้านของเชลซี นะครับเดี๋ยวคู่นี้เนี่ยจอห์นอาจจะมีกิจกรรมนะฮะให้ร่วมสนุกกันด้วยนะครับผมสำหรับหน้าช่อง YouTube นะครับเปิดให้ทายผลดีกว่านะครับสำหรับคู่นี้นะฮะเปิดให้ทายผลนะครับระหว่างเวสต์แฮมกับเชลซี นะครับ ใครจะ ได้ประตูขึ้นนำก่อนอ่านะง่ายๆเลยนะครับทายผลเข้ามาใครจะได้ประตูขึ้นนำก่อน นะครับ ใครจะได้ประตูขึ้นนำก่อนนะฮะโอเค นะครับทายผลเข้ามานะครับนะว่า หรือจะเป็นเวสต์แฮมหรือจะเป็นเชลซีนะครับพิมพ์คำตอบนะฮะใต้คลิป นะครับแล้วก็แฮชแท็กสปอยก่อนเตะ นะครับแล้วก็ชื่อนามสกุลนะครับหรือว่า บรรทัดแรกนะครับผมเป็นคำตอบ นะฮะ บรรทัดที่สองเป็นชื่อนามสกุลนะครับบรรทัดที่สาม แฮชแท็กสปอยก่อนเตะนะครับถามว่าทำไมถึงต้องให้พิมพ์ชื่อนามสกุลด้วยเผื่อมันมีคนลักไก่นึกออกไหม คุณผู้ชมนะครับมันมีคนลักไก่แน่นอนนะครับถ้าไม่ให้พิมพ์ชื่อนามสกุลเดี๋ยวแม่งไปแคปของคนอื่นมาแล้วก็บอกเป็นของมันเองนะครับซึ่งมีแน่นอนนะครับมีแน่นอนยังไงก็ พิมพ์ชื่อนามสกุลเป็นหลักฐาน นะครับนะก็ถ้าใครทายถูกทักเข้ามารับรางวัลได้เลยจอนก็จะมีรางวัลเล็กๆน้อยๆนะครับผมมอบให้สำหรับคนที่ร่วมสนุกกันหน้าช่อง นะครับนะส่วนในกลุ่มเรามีกิจกรรมอยู่แล้วแต่ว่าจะเป็นอีกคู่หนึ่งนะครับซึ่งในกลุ่มเนี่ย รางวัลก็อาจจะมากกว่าหน้าช่องนะครับนะก็ถ้าใครสนใจนะผมอยากได้สองต่อก็ เข้ามาในกลุ่ม นะครับเข้ามาในกลุ่มด้วยแล้วก็ทายมาหน้าช่องด้วยก็จะได้สองต่อนะครับบอกเลยว่า คุ้มค่าแน่นอนนะครับนะก็เปิดให้ทายผลคู่นี้นะฮะเวสต์แฮมกับเชลซี นะครับทายว่าใครจะได้ประตูก่อนระหว่างเวสต์แฮมหรือเชลซีนะครับพิมพ์คำตอบนะครับใต้คลิปนี้นะครับนะแล้วก็ชื่อนามสกุลแล้วก็แฮชแท็กสปอยก่อนเตะ เงื่อนไขสามข้อนี้ ทำได้ทายถูกรับไปเลยครับนะฮะทักมารับรางวัลได้เลยนะครับแต่ถ้าขาดหายไปข้อใดข้อหนึ่งนะครับถือว่าเป็นโมฆะแล้วกันนะครับนะต้องทำเงื่อนไขนี้ให้ครบด้วยนะฮะคำตอบ นะครับเชลซีหรือเวสต์แฮม นะครับชื่อนามสกุลนะครับแฮชแท็กสปอยก่อนเตะนะครับ ขอแค่นี้พอนะครับแล้วก็ถ้าทายถูกทักมารับรางวัลได้เลยโอเคนะฮะนะก็เป็นกิจกรรมร่วมสนุกกันหน้าช่องนะครับอ่ะ ไปกันดูกันต่อนะครับสำหรับคู่นี้นะครับนะก็ เราไปดูกันที่สถิตินะครับการเจอกันก็ต้องบอกว่าแน่นอนว่า ก็ยังคงเป็นทางด้านของเชลซีนะครับที่ค่อนข้าง เหนือกว่า นะครับค่อนข้างเหนือกว่านะครับจากสถิติการเจอกัน นะครับค่อนข้างดูดีกว่า นะครับจากการเจอกันสิบนัดหลัง หลังสุดนะครับเชลซีก็ชนะไปถึงห้าเกมนะฮะแล้วก็มี อ่ามีแพ้สามเกมนะเสมอสองเกมซึ่งเกมล่าสุดเนี่ยคู่นี้เจอกันมาเนี่ยนะครับในบ้านของเวสต์แฮมนะเชลซีก็บุกไปเสมอ หนึ่งประตูต่อหนึ่งซึ่งฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเชลซีเนี่ยค่อนข้างที่จะเอาแน่เอานอนไม่ได้เลยนะครับผมโอ้โหย่ำแย่มากฟอร์มฤดูกาลที่แล้วนะครับแต่ว่าฤดูกาลนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำได้ดีสักแค่ไหนนะฮะก็ตั้งแต่เสริมทัพมาเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่า ใช้เงินลงทุนไปเนี่ยค่อนข้างมากมายมหาศาลเลย นะครับนะซึ่งเกมนัดแรกเชลซีนะครับก็เสมอกับลิเวอร์พูลมาในบ้านนะฮะหนึ่งประตูต่อหนึ่งถือว่าค่อนข้างสูสีครับ นะครับสำหรับเกมนัดที่แล้วนะครับเชลซีนะครับส่วนทางด้านของ เวสต์แฮมนะฮะเกมที่แล้วก็เสมอมาเหมือนกัน นะครับแต่ว่าเสมอกับบรอนมัตนะครับนะไปเยือนบรอนมัตเสมอกับบรอนมัตด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งซึ่ง เวสต์แฮมเนี่ยจอห์นต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับตั้งแต่ช่วง pre-season ที่ผ่านมาแล้ว นะครับนะซึ่งแน่นอนวันนี้เจอกับเชลซีนี่ก็ไม่ใช่ งานง่ายนะถือเป็นงานหนักเลยแหละ นะครับเพราะว่าขุมกำลังเชลซีเราก็สร้างมันดีอยู่แล้วนะล่าสุดก็คว้าตัวไคเซโดมาได้ด้วยนะตัดหน้าลิเวอร์พูลไปแบบโอ้โหจะจะเห็นเห็นเลยนะฮะ <laughs> ปาดหน้าลิเวอร์พูลนะครับก็คว้าตัวถือว่าเชลซีเนี่ยเสริมทัพมาเนี่ยตรงกลางเนี่ยแน่นปึ๊กเลยทีเดียวนะครับแต่ว่า ตัวจบสกอร์เนี่ยนะครับยังไม่มีก็คาดว่าน่าจะเป็นทางด้านของนิโคลัสแจ็คสันนะครับก็ได้ตัวมาจากทางด้านของบียาริว นะครับบียาริอันนะครับนะก็อาจจะต้องดูกันต่อนะเกมที่แล้วก็ยังไม่แผงฤทธิ์ทีนะฮะก็เดี๋ยวคืนนี้อาจจะได้เห็นกันนะครับสำหรับนิโคลัสแจ็คสัน นะครับส่วนตรงกลางก็ยังคงเป็นทางด้านของอ่ากาลาเกอร์นะครับคอยทำเกมนะครับเชื่อมเกมตรงกลางนะฮะรวมไปถึงกันทางด้านของมูดิก นะครับอยู่ริมเส้นทางซ้ายนะครับทางขวาก็จะเป็นสเตอร์ลิง นะครับส่วนกลางรับนี่โอ้โหเรียกได้ว่าแข็งเลยนะทั้งฟูนันเดสทั้งไคไซโด นะครับก็ถ้ามองจากขุมกำลังเนี่ยต้องบอกว่าเชลซีก็ค่อนข้างน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะครับน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะครับส่วนเวสต์แฮมนะครับก็อาจจะยังคงใช้ชุดเดิมครับนะฮะก็นำทัพมาโดยทางด้านของ อ่ามิเชลอันโตนิโอนะครับก็เป็นหน้าเป้าวันนี้คอยล่าตะข่ายนะครับส่วนตรงกลางก็เป็นปาเกต้า นะครับนะฮะจาร์ลอตโบเว่นนะครับทางซ้ายก็จะเป็นทางด้านของ อ่าซิดเบลามา นะครับซึ่งตัวหลักๆทั้งสองทีมวันนี้ต้องบอกว่าเวสต์แฮมเนี่ย อาจจะ มีความได้เปรียบนะครับที่ตัวผู้เล่นนะครับค่อนข้างฟิตพอสมควรนะส่วนเชลซีก็ตัวเจ็บก็เราก็ทราบกันดีนะครับแต่ว่าอะไหล่ของเชลซีนี่ก็ถือว่ายังพอมี อยู่บ้างนะครับก็มองว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับสำหรับทางด้านของเชลซีในเรื่องของดูขุมกำลังก็อาจจะยังคงใช้ชุดเดิม นะครับก็ยังถือว่ายังคงแข็งแกร่งอยู่เหมือนเดิมแหละนะครับนะก็อยู่ที่แท็กติกแล้วแหละ นะครับว่าทางด้านของมาริซิโอ โปเซติโนเนี่ยนะฮะจะวางหมากมายังไงนะครับก็ เราไปดู rate ราคากันบ้างเลยกันคู่นี้นะฮะดีกว่านะฮะก็ วันนี้เนี่ยนะครับ rate ราคาเขาเปิดมาให้ทางด้านของเชลซีนะที่เป็นต่อ นะฮะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับ นะแต่ว่าเลือกจ่ายให้เชลซีเนี่ยน้ำล้นเลย นะครับซึ่งบางสำนักเนี่ยเปิดมาที่ ศูนย์จุดสองห้า นะหรือว่าปอ นะครับนะแล้วก็ขยับขึ้นไปที่ ศูนย์จุดห้า นะครับซึ่งมีแนวโน้มที่คู่นี้เนี่ยนะครับที่เขามองว่าโอกาสเนี่ยที่อาจจะจบเสมอเนี่ยก็ยังมีความเป็นไปได้สูง นะครับเขาไม่ได้เข้าข้างเชลซีเลยนะฮะวันนี้ นะครับ นะส่วนสกอร์สูงต่ำคู่นี้เปิดมาที่ สองจุดห้า ไม่เยอะ นะครับไม่เยอะเลย นะครับแล้วก็เลือกจ่ายฝั่งสูงเนี่ยโอ้โหน้ำล้นเลยนะฮะ นะแล้วก็ตอนนี้กระแสเนี่ยมีการไหลลงนะครับก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสขึ้นไปถึง สองจุดเจ็ด ได้หรือเปล่านะสำหรับ Over Under นะครับคู่นี้พูเสมอนะฮะอยู่ที่ศูนย์อ่า สามจุดห้า นะครับเปิดมาที่ สามจุดห้า นะครับก็ยังไม่ถึง rate ที่หน้าบอลจะการันตีว่าจะชนะซึ่งเขามองว่าโอกาสที่วันนี้ มีโอกาสมีแนวโน้มที่จะมีผลเสมอเนี่ยเป็นไปได้นะครับฉะนั้นแล้วคู่นี้จอนว่าถ้าให้เลือกเชียร์เชลซีนะฮะก็อาจจะเสี่ยงเสมอ เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเราจะเลือกสกอร์สูงต่ำ นะครับต้องบอกว่าถ้าเราย้อนไปดูสถิติ การเจอกันนะครับของทั้งสองทีมนะครับในนัดล่าสุดเนี่ยนะครับผมก็เสมอมานะครับด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งในบ้านของเวสต์แฮม นะครับแล้ว rate วันนั้นเนี่ยเปิดมานะฮะ เปิดมาที่ปอเหมือนกันนะครับแต่ว่าสูงต่ำเนี่ยนะเปิดมาที่ สองจุดสองห้า นะก็เราก็ต้องไปลุ้นครับวันนี้ว่าจะมีผู้ชนะได้หรือเปล่าถ้าเกิดว่ามีผู้ชนะเนี่ยยังไงก็โอกาสที่จะมีสกอร์เนี่ยจบ สองหนึ่ง แน่นอนนะครับนะสูงแน่นอนนะครับสำหรับคู่นี้ นะครับนะก็ต้องไปลุ้นกันนะครับฉะนั้นแล้วคู่นี้ถ้าให้เลือกหน้าบอล นะครับจอห์นก็ยังคงชอบเชลซีนะเอาจริงๆนะครับชอบเชลซี นะครับนะที่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับขอแนะนำเชียร์ไปที่เชลซีที่ ศูนย์จุดสองห้า แล้วกันฮะ นะครับซึ่งนัดแรกก็เสมอกันมาทั้งคู่นะครับ นะส่วนสกอร์สูงต่ำ คู่นี้ นะครับอันนี้ เพื่อนๆก็ต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะครับนะสำหรับสกอร์สูงต่ำหน้าบอลนะครับเพราะว่าถ้าจอนดูนะตอนนี้เนี่ยนะครับเปอร์เซ็นต์ที่ มันอาจจะมี ไม่ถึงสามเนี่ยก็ยังมีสูงกว่า นะครับก็ยังมี อยู่พอสมควรนะครับที่เวสต์แฮมเนี่ยจะเสมอเป็นอย่างน้อยหรือว่าเชลซีอาจจะเบียดชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับเป็นอย่างน้อยก็มีความเป็นไปได้ครับฉะนั้นแล้วคู่นี้สกอร์สูงต่ำเนี่ย ขอแนะนำนะครับ ขอแนะนำให้ไปดูหน้าบอลอีกทีหนึ่งนะครับคู่นี้ขอแนะนำไปที่เชลซีก่อนแล้วกันนะครับ โอเคนะครับส่วนคู่สุดท้ายนะครับเราไปดูกันที่ฟุตบอลเช้านะครับเวลา หกโมงสามสิบ โคลัมบัสครูครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เอฟ ซี ซินซินเนติจ่าฝูงนะตอนนี้นะฮะในศึกเมเจอร์ลีกนะฮะก็ คู่นี้เนี่ยถ้าเราไปดูผลงานที่ผ่านมาของทั้งคู่เนี่ยถือว่าค่อนข้างที่ต้องบอกว่าเป็นทางด้านของโคลัมบัสครูนะที่อาจจะ ทำได้ดีกว่านะครับแต่ว่าฤดูกาลนี้ซินซินเนติเขามาแรงจริงๆนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าคะแนนในลีกเนี่ยค่อนข้างทิ้งห่างพอสมควร นะครับแต่ว่าฟอร์มช่วงหลังซินซินเนติเนี่ยค่อนข้างเป๋ นะครับค่อนข้างเป๋ นะครับอาจจะมีหลุดเสมอบ้างพอสมควรนะครับแต่ก็ยังคงรักษามาตรฐานได้ดีอยู่ นะครับส่วนทางด้านของโคลัมบัสครูเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ นะแล้วก็คู่นี้จากสถิติการเจอกันก็ต้องบอกว่าเป็นทางด้านของโคลัมบัสครูนะครับที่เก็บชัยชนะได้มากกว่านะจากการเจอกันสิบครั้งนะครับโคลัมบัสครูชนะไปห้านะเสมอสามแพ้สองนะครับก็ยังมองว่าคู่นี้ค่อนข้างสูสี นะครับแล้วก็โอกาสที่จะมีประตูเกิดขึ้นได้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็มีความเป็นไปได้สูงซึ่งนัดแรกคู่นี้เจอกันในบ้านของซินซินเนตินะครับเป็นทางด้านของซินซินเนติครับที่ ชนะด้วยสกอร์สามต่อสองนะครับซึ่งโคลัมบัสครูเนี่ยเวลาเล่นในบ้านจากการเจอกันเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างที่จะชนะแทบทุกนัดเลยนะครับยังไม่เคยแพ้เลย นะครับจุดนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับที่วันนี้หน้าบอลก็มีโอกาสที่จะกินเดิมพันเนี่ยก็มีความเป็นไปได้อยู่นะครับอย่างโคลัมบัสครูเนี่ยในวันนี้ก็เปิดมาต่อด้วยนะฮะ นะครับส่วนสถิติผลงานที่ผ่านมาถือว่า สูสีทั้งคู่ครับนะฮะก็ตกรอบ คอนคาเคฟลีกครับมาทั้งคู่นะฮะ นะส่วนผลงานในลีกก็ยังถือว่ายังคงรักษามาตรฐานได้ดีอยู่ก่อนหน้านั้นนะครับก็ถือว่า หน้าบอลเนี่ยจะมองว่าซินซินเนติเนี่ย ไม่ได้เป็นรองเลยนะเอาจริงๆนะครับแต่จุดที่น่าสนใจคู่นี้เนี่ย นะครับสกอร์สูงครับนะเพราะคู่นี้จากสถิติการเจอกันเนี่ยค่อนข้างมีประตูเกิดขึ้นได้ทั้งสองฝ่ายฉะนั้นแล้วคู่นี้จอได้นำไปที่สกอร์สูงดีกว่า นะครับเปอร์เซ็นต์การทำเงินเนี่ย มีมากกว่า นะครับ นะส่วน rate ราคาที่เขาเปิดมาให้คู่นี้นะครับนะคู่นี้เขาเปิดมาให้ทางด้านของเซนอ่าโคลัมบัสครูนะที่เป็นต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับแล้วก็มีการปรับลงเหลือ ศูนย์จุดสองห้า นะก็มองว่าซินเนอาจจะสู้ได้นะครับแล้วก็อาจจะมีสกอร์ได้เหมือนกันฉะนั้นแล้วคู่นี้นำไปที่สกอร์สูงน่าจะทำเงินได้มากกว่า นะครับส่วนหน้าบอลนะครับถ้าตามกระแสเนี่ยนะครับจะมองว่าวันนี้โคลัมบัสครูเนี่ยก็อาจจะเบียดชนะได้ นะครับซึ่งพูเสมอคู่นี้เปิดมาเนี่ยนะผมอยู่ที่ สามจุดห้า มันไม่ถึง rate นะครับมันไม่ถึง rate ก็มองว่าวันนี้ซินซินเนติอาจจะบุกมามีประตูอย่างน้อยหนึ่งประตู นะครับอย่างน้อยหนึ่งประตู ส่วนหน้าบอลคู่นี้นะครับจอห์นขอ เลือกเชียร์ไปทางด้านของเจ้าบ้านดีกว่านะครับด้วยสถิติวันนี้เล่นในบ้านได้เปรียบด้วย นะครับประกอบกับ สถิติการเจอกันนะครับในบ้านค่อนข้าง แข็งแกร่งนะครับโดยเฉพาะทางด้านของโคลัมบัสคูเนี่ยเวลาในบ้านถือว่ายังไม่แพ้เลยนะครับนะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยฉะนั้นแล้วคู่นี้จอห์นว่าแนะนำไปที่เจ้าบ้านดีกว่าส่วนสถิติเวลาเล่นเกมนอกบ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะเอาแน่นอนไม่ได้นะครับเสียประตูง่ายมากฉะนั้นแล้วคู่นี้จอห์นขอแนะนำไปที่โคลัมบัสคูที่ ศูนย์จุดสองห้า แล้วกันครับแย่สุดถ้ามันเสมอจริงๆนะฮะก็หูขาดไปนะครับแต่ก็ลุ้นให้มันชนะได้อยู่นะครับ นะฉะนั้นแล้วคู่นี้ขอแนะนำไปที่ โคลัมบัสคูนะครับนะส่วนสกอร์สูงแนะนำไปที่เต็มเกมนะครับสูงเต็มเกมนะครับก็ฝากไว้ครับสี่คู่วันนี้ นะครับนะก็เดี๋ยวยังไงจอห์นก็อาจจะไปคลัดอีกทีนึงในกลุ่มนะครับก็ใครที่อยากจะเข้ามาตามเนี่ยสามารถทักไลน์จอห์นแล้ว เข้ามาได้เลยนะครับก็เข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับก็ฝากเอาไว้ด้วย นะครับสำหรับแนวทางวันนี้สี่คู่ นะครับสำหรับใครคิดเห็นต่างยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับแสดงความคิดการคิดเห็นกันเข้ามาได้แลกเปลี่ยนทัศนะแนวทางกันได้นะครับผมหน้าช่องนะครับก็ไม่ว่ากันนะครับนะจอห์นก็ยินดีตอบทุกคอมเมนต์นะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลย นะครับส่วนใครอยากจะมาตามบอลสดวันนี้นะครับก็ทักเข้ามาในกลุ่มนะครับบอกเลยว่ายังไงก็สดชื่นแน่นอนนะครับสำหรับฟุตบอลสดนะครับนะ ก็มีให้ทั้งวันอ่ะวันนี้บอลสด นะครับรวมไปถึงกิจกรรมในกลุ่มด้วยนะก็วันนี้กิจกรรมก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับคู่เวสต์แฮมกับเชลซีนะครับเปิดให้ทายผล นะครับว่าทีมไหนจะได้ประตูขึ้นนำก่อน นะครับพิมพ์คำตอบนะครับผมชื่อนามสกุลแล้วก็รวมไปถึงแฮชแท็กสปอยก่อนเตะนะครับผมพิมพ์เข้ามาตามอ่าใต้คอมเมนต์นะครับผมคลิป YouTube อ่าช่อง YouTube นะครับนะก็ถ้าใครทายถูกพรุ่งนี้ทักเข้ามารับรางวัลได้เลยนะครับทักเข้ามารับรางวัลได้เลย นะครับโอเคนะก็ฝากไว้เท่านี้ครับสำหรับวันนี้